สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อันนี้เป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะทางพิเศษ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ถือว่าเป็นพิเศษสุดนะผู้ชมที่ชมอยู่นะ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ บัดนี้ที่ประชุมนี้ได้สมาทานศีลมีกายสงบมีวาจาสงบแล้วลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีอันเป็นมหามงคลจุดเทียนชัย เกล้าขอประทานเมตตาเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าพระคุณสมเด็จผู้เป็นประธานแห่งพิธีได้โปรดเป็นองค์จุดเทียนชัย ท่านทั้งหลายกรุณายืนขึ้นในขณะที่หลวงพ่อสมเด็จได้โปรด ลุกขึ้นมาจากอาสนะเพื่อประกอบพิธีจุดเทียนชัย
พุทโธ สัพพัญญุตยาโน ธัมโม โลกุตโร วโร สังโฆ มัคคปราโช จะอิเตตาระตนะตยังเม ตัสสะอานุภาเว นะสัพพทุกขาอุปัทวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโส ที ภาวันตุเต
ถือว่าคุณสมเด็จมีเมตตามากได้ลงมามีธรรมปฏิสันถานกับพระเกจิคณาจารย์ทั้งหมด โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณสมบูรณ์ ท่านเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสีวัดหงส์รัตนาราม ท่านอาจารย์พระครูวิสารอุทัยสารวัดเสนานิมิตอยุธยาองค์นี้
เป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะที่อยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้เขามีพิธีพุทธาภิเษกท่านผู้ชมนะที่
สืบตำนานมาจากหลวงปู่เกจิคณาจารย์ชื่อดังของอยุธยาของอีกหลายๆรูปนะครับ
นะครับ จะเริ่มพุทธาภิเษกละนะดูโดยรอบซีหนึ่งท่านผู้ชมนะ
จากนี้ขอประทานอนุญาตเจ้าพระคุณเพื่อเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติผู้มีนามต่อไปนี้จุดเทียน เรียนเชิญท่านสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม จุดเทียนด้านหน้า องค์หลวงพ่อพระพุทธสิหิงค์เนี่ยนะครับ ท่านสถาพรเที่ยงธรรมผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนรัฐมนตรีนะครับ เชิญท่านชุนณัฐเดชกังสุกุลและท่านพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาสองท่านนะครับ จุดเทียน เงินเทียนทองและเทียนนวหรคุณตามลำดับนะครับ ท่านสถาพรจุดเทียนชัยองค์กลาง
นี่เป็นบรรยากาศนะเขาพุทธาภิเษกมงคลนะครับท่านผู้ชม
ท่านชุนณัฐเดช จุดเทียนเงินเทียนทองซ้ายขวาครับ
กดไลค์กดแชร์ได้นะท่านผู้ชมวันนี้เกจิเยอะแยะเลยนะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมก็มา
ทำไมไม่อยู่ข้าง
นะ
ขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณขอบพระคุณครับ ท่านชุนณัฐเดชจุดเทียนนวหรคุณนะครับ ท่านพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี ครับหรือผู้แทนนะครับจุดเทียนน้ำมนต์ถวายพระเกจิคณาจารย์
นะครับเป็นบรรยากาศท่านผู้ชมนะที่ให้ผู้ชมชมไปพร้อมกันเลยนะครับถือว่าเป็นจุดปังจุดของ มูลนิธิอาจารย์สุบินนะครับหรือดร.สุบินนะครับ
เรียนเชิญท่านผู้แทนผู้การจุดเทียนน้ำมนต์เล่มที่1ครับ เรียนเชิญท่านผู้แทนในอำเภอไทรน้อยท่านวัฒนชัย และท่านผู้มีนามต่อไปนี้นะครับจุดเทียนที่บาทน้ำมนต์พระเกจิคณาจารย์ตามลำดับเลยนะครับกรุณาเดินมาที่เจ้าหน้าที่ที่ถือเทียนชนวนอยู่นี่นะครับ เรียนเชิญท่านจ่าเอกวัฒนชัยสามาอาพัฒน์ผู้แทนในอำเภอไทรน้อย นางสาวสิริวัลพรเลิศวิวัฒน์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรี เรียนเชิญคุณดอกรักฟักสุวรรณท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนนทบุรี เรียนเชิญท่านสามารถเจริญนนทสิทธิ์รองนายกเทศบาลเมืองบางบัวทอง เรียนเชิญท่านเชิดชัยแสงสีรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเผางาม เรียนเชิญท่านธัญญาธำรงวินิจฉัย
ไลค์ให้หน่อย
ผู้จัดการใหญ่
หลายตัวจัง
หลายๆตัวหลายๆตัว
กิจการตลาดบริษัท
เหรอ
ยอด follow เยอะไลค์
เดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด
หลายตัว
วันนั้นผมไลค์ที่วัดสัมพันธ์ดูแสนคนนะ
จุดเทียนตามลำดับเลยครับจุดเทียนตามลำดับเจ้าที่จะ
ได้ไหม
เมื่อวาน
อำนวยความสะดวกนะครับ
ได้ ไลค์แสนคนเมื่อวาน
เรียนเชิญท่านวีรชาติเจริญนนทสิทธิ์นายกเทศมนตรี
ไปไลค์ให้หลวงพ่อออสวัดหัวช้างดู 800,000 คน
เรียนเชิญท่านดร. วิเชียรเจริญนนทสิทธิ์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรี
ดูเยอะ เลยก็เลยมาช่วยไลค์ให้เพราะคนอื่นไลค์ไม่เดิน
เรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วีรยุทธ์
ไลค์นี่ไป 50,000 ฝ่าแล้ว
ลาสมงามอาจารย์คณะนิติศาสตร์
คนชอบ
ชอบใช่ใช่
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
เดี๋ยวนี้ที่พึ่งของมัน
ที่มันไม่ดูทีวี
นะครับ
ไม่
ผมก็ประกาศรายชื่อไว้ส่วนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะประกาศต่อนะครับ
ข่าว
วันนั้นอาจารย์ปลุกเสกไว้ครูหรืออะไรแหละอาจารย์ขาวบอกอยู่บอกเพชรปานี่มาเนี่ยเพราะท่านมาอยู่ผมไม่ได้ไปติดงานไม่ได้ไปหาอาจารย์สักทีเลย
เออ
เดี๋ยวมีเวลาก่อนมีเวลา
เออ ก็ไป เออก็ ถ่ายแม่งไปมีหน้าที่เนาะ
ครับเรียนเชิญท่านผู้มีนามต่อไปนี้ต่อเลยนะครับเรียน
หลวงปู่ก็มีหน้าที่เสกเนาะ
เออ
เชิญ
แล้วก็เผยแพร่ไปนะปู่เนาะ
เสี่ยวิชัยนะฮะ
ใช่
เผยแพร่
เรียนเชิญคุณหวังเห่านะครับต่อเลยครับ
ไอ้ตู้เห่า
โอ้ชื่อคล้ายกันเลย
อืม
ชื่อคล้ายกันเลย
มิสเตอร์หวังเห่า please
บรรยากาศนะผู้ชมนะให้ผู้ชมชมนะครับ
next lady
นี่หลวงพ่อนะหลวงพ่อวันนะครับเกจิอาจารย์นะชม
เอกเอานี้เลยเอาที่ห้อยปาหนังเข้าไป
เกจิอาจารย์เนี่ยวันนี้เยอะท่านผู้ชม
คุณโจหยางคุณบีบีคุณโหไห่เซี่ยวนะครับ
พาเขาหน่อยใช่ต้องพา
คุณโจหยางคุณบีบีคุณโหไห่เซี่ยว
เขาไม่เข้าใจ นะในบรรยากาศท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล
คุณจันสุดากิจ วิราช ต่อเลยครับ
นะครับ นี่หลวงปู่แปะแห่งวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชม อันนี้หลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้ว นะครับวัดกลางบางแก้ว
พระเกจิคณาจารย์มีเจ้าพระคุณสมเด็จเป็นองค์ประธาน พระวิปัสสนาจารย์ประกอบด้วย 1หลวงพ่อเจ้าคุณพระวชิระรัตนรังสีหลวงพ่อเจ้าคุณสมบูรณ์วัดหงส์รัตนาราม 2พระครูวิสุทธิสมุทรคุณหลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อย 3พระครูยติธรรมานุยุทธหลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์ 4หลวงพ่อเจ้าคุณพระนันทวิทยาภรณ์หลวงพ่ออ่าง 4พระครูสัง5พระครูเสนารักษ์สัญญาหลวงพ่อคง 5พระครูวิสารอุทัยสารหลวงพ่อนพวรรณวัดเสนานิมิตรอยุธยา พระอาจารย์ประสูติปิยธรรมโมวัดถ้ำพระพุทธโกสินทร์จังหวัดตรัง พระครูรัตนภาวนาวิสุทธิ์วัดแก้วเจริญอัมพวา พระปลัดตะวันอิทธิโชโตพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสารอยุธยา หลวงพ่อครูบาโชคชัยชยวุฒโธวัดเจตวนาราม และเรียนเชิญ ท่านอาจารย์ดร.สุบินและแม่ครูฟ้าใส จุดเทียนน้ำมนต์ถวายประธานสงฆ์เรียนเชิญท่านอาจารย์ทั้งสองท่านเลยครับ เทียนน้ำมนต์ที่ประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้คือพระเดชพระคุณ พระอุดมสิทธินายกปริญญาธรรม9ประโยคปริญญาเอกรองเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรี คณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยพร้อมคณะพระเถระ มีท่านเจ้าคุณพระปริยัติวชิราลังการ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นต้น จากนี้ พระสงฆ์ทั้งนั้น จะได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์และเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานและพระเถรานุเถระ
นะครับ
วิปัสสนาจารย์จะได้นั่งสวดอธิษฐานจิต เชิญทุกท่านอยู่ในความสงบสงบกายสงบวาจาสงบจิตเพื่อรองรับบารมีแห่งพระรัตนตรัยและองค์อินทร์สักกรินเทวาธิราชปางสี่หูห้าตาสืบไป วิปัตติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังพรูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะพยาวินาสายะปริตังพรูทมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะ ปริตังพรูทามังคลัง
ปริตานุภาโวสทาระคตุ ติ ปริตวานเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุ สมันตาจักวาเรสุอัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโม คทัง สักเค กาเมจรูเป กิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเทจะคาเมตรุปนาหะเน เคหะวัตุมหิเข ต
เป็นบรรยากาศนะครับที่ท่าน
ภุมมา
นะอาจารย์สุบินท่านพุทธาภิเษกวัตถุมงคลคุณผู้ชมนะ
จายันตุเท วาชระธรวิสเม
ที่หลายคนหลายท่านเนี่ย
ยะขะคันธปนา
มา แล้วก็เตรียมรับวัตถุมงคล
คา
นะครับผู้ชมก็ถือว่าเป็นจุดปัง
ติทันตาสันติเก
จุด แข็งอย่างดีนะพระพุทธคุณของท่านที่ปลุกเสกเนี่ย
ยังมุนิวรวจนัง สาธโวเมสุนันตุ
ถือว่าเป็นสุดยอดสุดปังแห่งปีก็ว่าได้นะถ้าใครที่ได้
ธัมมัสสวนกาโร
มาก็ จะรู้นะว่าพุทธคุณ
อายัมปทัน ตา
สุดยอดนะ
ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทัน ตา ธัมมัสสวนกา โร อายัมป
เดี๋ยวเรา สวัสดี
ทัน
สบายดี
ตา
สบายดีสบายดี
นะโมตัสส ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะ
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิสัมพุทเทอาทเว สัญจทวาทสัญจสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆัมปัญจสังฆัญจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหัตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาอหังเตสังฆมัญจะสังฆัญจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหัตวาสัพเพอุปัตถเว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเสสโตสัมพุทเทนวุตตรสเตอาทจตาริสสหัส ทวีสติสตสหัสสานินามามิสิรสา อหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหัตวาสัพเพอุปาทเวอเนกาอันตร ยาปิวินาสันตุอาเส สาธุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวาย ตาเสยวเตติกนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธ รติติโนนะโมโอภัตยาราคาสรตนาสสาธุกานะโมโอมกาติตาสตาสวานตยาสปินะโมการะปภาเวนวิกาชันโตปัน นะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพ นะโมการาสเตเชนะวิเท มิเตชวาภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจัน ราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวา สัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุ เวสุงตาวติงสานังเทวานัง สุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุยามา เทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวา ธรรมนุสาเวสุตุสิตานังเทวานัง เนมานรติเทวาสัทธมนุ
ดูได้นะครับที่ ttvnewsonline นะครับ .com
เนมานรตินัง
คนดู หลายหมื่นแล้ว
ทางสุตวาปรเนมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุ
นะครับช่วงนี้นะครับเนี่ย คนดูกำลังเยอะเลยครับช่วงนี้นะครับ
สาเว สุงปรเนม
เนี่ยครับช่อง
วัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอ
ไลฟ์สด
ภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุต
รัง
ธรรมจักกังปวัตติตังอา
ขอโทษนะคะจะต้องเชิญไปไลฟ์บรรยากาศตรงโซน VIP แทนพอดีตรง
ได้ได้ได้
ปฏิวัตติยังสมเน
นี้จะเป็นสื่อจากสำนักพุทธค่ะ ต้อง
ได้ได้
นวา
ขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยว
ได้ได้
พระมเน
เชิญทางนี้เดี๋ยวไปกับหนู
เทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเทนะทิวาโลกัสมิ
ดูบรรยากาศนะ
นอเสวนาจะภารานังบันทิตานั จะเสวนา จะปุชนียานังเอตัมมังระมุตตมังปฏิรูปเตสวา
นะผู้ชม
จะปุเพจะกตปุญญาตาอาตสัมมาปฏิทิ
เป็นบรรยากาศนะผู้ชมนะ
มังระมุตตมัง
ทางหมอยเขา เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะผู้ชมนะ
อุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุเส
ข้างนอกบ้าง
ขิโตสุภาสิตาย
นี่นะผู้ชมนะ
วาจาเอ
รองเท้าผมอยู่ไหนวะเนี่ย
ตัมมังระมุตตมังมาตาปิโตปัน
นะนี่บรรยากาศข้างนอกนะผู้ชมนะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม
นังโพธนา นาสสังฆ
บรรยากาศด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม
วะนากุลัง มันตายเอตัมมังระมุตตมังทานันจะพระมจริยา
นี่ นะครับ อันนี้ก็คือสี่หูห้าตา
ยกานันจะสังภวะนวาจานิกัมมานิ
นะ
มังระมุตตมังอารติวิรติปาปามัต นาจะสัจยโมอาปมาโนจะธัมเมสุเอ มังระมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุที
นี่นะเป็นบรรยากาศที่อยู่ทางนี้
เอตัมมังระมุตตมัง
เดี๋ยวไปดูว่า คนเยอะคนน้อยขนาดไหนนะ
สมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมาสากาชาเอ
นะครับ
มังระมุตตมัง จะพรหมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานสัจ
นี่นะ บรรยากาศด้านนอกท่านผู้ชมนะที่ให้ชมอยู่เนี่ย
ใจ
เห็นไหม
ตัมมังระมุตตมังพุทธัส